สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีกาแฟมานำเสนอนะจ๊ะ
เป็นกาแฟแจ่มใส กาแฟผสมสารสกัดถั่งเช่านะ
อยากสิบอกว่าแคลอรี่ก็ต่ำ น้ำตาลก็บ่มีจ้า
รุ่นนี้เพิ่มปริมาณเป็นยี่สิบซองนะคะ ตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกาแฟบักพร้าวนะจ๊ะ
กินดีคือกันจ้า บำรุงร่างกาย บำรุงสายตาพร้อมเด้อ แคลอรี่ต่ำ บ่มีน้ำตาล ปราศจากไขมัน บ่มีคอเลสเตอรอล
กาแฟ
กลิ่นบักพร้าวเฮ็ดมาแบบเป็นโตใหม่เด้อหญิงศูนย์แคลเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆคนนะ
ศูนย์ มื้อนี้
ฉันก็จัดมาเลยค่ะ กาแฟบักพร้าวสอง แล้วก็กาแฟถั่งเช่าหนึ่งมากินก็ก่อนไปเฮ็ดงานนี่ล่ะ
ตื่นขึ้น
ก็เลยกินซะเลยว่าฉันจะลองกินผสมกันลองเบิ่ง
แต่
ฉันก็อยากกิน ฉันก็อยากลอง แต่ว่าการขับถ่ายที่ฉันกินกาแฟถั่งเช่าน่ะก็ดีอยู่เด้ น้ำร้อนก็เตรียมไว้แล้วเด้อผสมกับน้ำร้อน
ปกติผสม
แปดสิบมิลลิลิตร คนให้ละลายแล้วดื่ม แต่ว่าฉันจะเก็บแอลฉันก็บ่รู้แหละงานนี้ตัดไปเลยจ้า พร้อมกันสองซองก็จะเป็นจากน้ำมันบักพร้าวนะคะ
ครีมเทียม
มีอินูลิน สารสกัดจากถั่งเช่า สารสกัดจากโกจิเบอร์รี่ สารสกัดเห็ดหลินจือ ผงโกโก้ ผงบรอกโคลี ผงโสมเกาหลี ลูทีน ผงเถาวัลย์เปรียง ผงเมล็ดเจีย สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากกระบองเพชร สารสกัดบิลเบอรี่ ผงบลูเบอรี่ น้ำมัน เอ็ม ซี ที ชนิดผง แอลฟินิคาลีนนะคะ โคเมน อะมิโนแอซิติเคตนะคะ วิตามิน บี หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แปด แปดบ่มีค่ะ ขามค่ะ เก้าสิบสองนะเรื่อยๆเลยจ้า
คนไป
แล้วก็สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนั่นเอง สารป้องกันการจับโตเป็นก้อนนะคะ แล้วก็เพิ่มปริมาณนะคะ แต่งกินเลียนแบบธรรมชาติเลยค่ะพี่น้องย่อเอียงเรียบร้อยนะทั้งหมดทั้งมวลที่มาในยามใดสิได้กินเนาะ
มีอย. ทั้ง
เอาซิมเบิง โอ้แซ่บแซ่บแซ่บรสชาตินัวกลมกล่อม เอาบ่ได้ใส่ผงชูรสเด้อค่ะ กลมกล่อมค่ะ
พลังงาน
เพียง สามสิบห้า กิโลแคลอรี่นะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากก็แค่ สองเปอร์เซ็นต์ พี่น้องคิดว่าสิอ้วนค่ะ
อย่าสิคิด
เป็นกาแฟผสมสารถั่งเช่านะคะบักพร้าวผสมกันดีจริง
แล้วก็
ว้า ดีอีหลี ซิมเบิง ซิมซื่อๆว่ากินไปเลยจ้า ฮ้อนลวกปากลวกลิ้นข้อยแล้วเฒ่า เอาเอาเอากินกินกินไผอันส่ง แต่ว่าสูตรฉันเด้อฉันส่ง
น้ำร้อนคนให้
แบบว่าละลายเรียบร้อยแล้ว แล้วปะจากนั้นก็ผสมน้ำธรรมดา แต่รอบนี้ลืม คือสิลืมว่าใส่น้ำร้อนมาเต็มคาราเบลเลยชั่นดีๆ
โปรโม
เดี๋ยวฉันก็สิมานำเสนอได้เข้าสู่การค้าขายและขายของของฉันนะคะว่าฉันสิปักตะกร้าไว้ให้นะจ๊ะ
เอาเป็น
อันนี้ยี่สิบซองนะคะ กาแฟถั่งเช่ากากาแฟบักพร้าว
แล้ว
โอ้ยฉันลืมไปเบิ่ง